ทุกคนคะมากินต้มอึ่งกันนะคะอันนี้คนนี้ไม่เคยกินนะคะ
กินต้มอึ่งค่ะ กินไหม
เดี๋ยวเราจะมาลองให้คนที่ไม่เคยกินมากินนะคะ ทุกคนค่ะ
เอ้ยทำไมมันขาเดียวล่ะ
เจ้ากี่ขาล่ะคะ
เคยกินไหม ไม่เคยเหรอ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า
กินไข่ก่อน
<laughs> จะมารีวิวคนที่ไม่เคยกินต้มอึ่ง โลละสี่ร้อยทุกคนโคตรแพงเลยอะ
ถ้าไปซื้อเป๊ปซี่ให้หน่อยดิ
เมื่อกี้ไปก็ไม่ฝากซื้อ
ใคร
หนูไปเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
พี่แป๊ะมาดิเอาหนึ่งตัวนี่
ทำไมมันเหนียวเงี้ย
ลองชิมนะ
เออ ก็มาลองนี่นี่จะรีวิวนะ
ชิมดูไม่เคยกินหรอก
แซ่บแซ่บ
อร่อยเหรอ
แซ่บบ่ดุ้ง
มันกรอบ กระดูกกระดูกมันกรอบ
เอออ่ะอ่ะคนไม่เคยกินเอาก็เอาตัวนี้ดี
กินยังไงอ่ะ แล้วไหนไข่มา
เออ ก็อยู่ข้างในไง ดูคนไม่กินต้มอึ่งนะ อร่อยไหมคะ
หน้าตักเนื้อให้หน่อยดิเนี่ยตรงท้องมันอ่ะ
นี่แค่ไข่
กระดูกมันกรอบกรอบเลย
เฮ้ยทำไมไม่หายแปะ ไม่เหนียวจังอ่ะ
อืม
โอ้
เออต้มยังไงวะ นี่ไงแปะ
เอาแต่ไข่พอไม่ต้องเอาเยอะค่ะไม่เอา
มันไม่ไม่มันเหนียวแปะเองดึงได้ออกได้ดึงออกได้
ไม่เอาแต่ไข่เอาแต่ไข่เอาแต่ตรงกลางท้องมันลองชิมเฉยๆไม่เคยกิน
นี่ไงเออ
ไม่เอาขาไม่เอาขา
นี่ไง
ก็เอาขาออกให้เขาหน่อย
อร่อยอยู่
เออ ชิมเข้าไป
อึ่งกับกบมันเหมือนกันไหม
มันบ่เหมือนเด้ นี่มันกินได้ทั้งขามันกบกินบ่ได้เด้ อร่อยไหม
อืม อืมคนอันนั้น
ทุกคนเขาไม่เคยกินแต่เขาก็กินได้อยู่นะ
มันเหมือนไส้เดือน
ฮะอือ <laughs> ทุกคนคะมีคนหนึ่งบอกว่าเหมือนไส้เดือน <laughs> อันนี้เหมือนอะไรกิ้งกือ ไม่ลง YouTube
อร่อยอยู่นะ
อร่อยใช่ไหม อันนี้ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า ใช่ไหม มองกล้องหน่อยสิไม่อร่อยหรือว่าไง
ในรอบสามสิบปี ในรอบสามสิบปี
จำไม่ได้
อันนี้ไม่กินหรอคะ
แต่ย่างย่างมันจะหอม
ฮะ
กินไม่เป็น
กว่านี้
เพื่อนหนูทั้งนั้น <laughs> ดูดิ
ดูหน้ากินอึ่งไม่เป็นเด้
อืม โอ้ทุกคนดูดิ มันน่ารักมากดูดิ
น่ารัก
<laughs> มัน ตลกมากเลยดูดิ เดี๋ยวจะ ทุกคนคะจะมากินอึ่งนะ
เอาให้ด้วย
แพงมากๆ
โอ้ยจะไปทางไหน
ขออนุญาตดีๆ
ทำไมมันไม่สุกอ่ะ
มันไม่ มันไม่เปื่อยอ่ะ ใช่ไหม
เออพี่หนวดมันไม่เปื่อยพี่หนวด
เปื่อยมันตัดไม่ขาด
ไม่เปื่อยไงกรอบกระดูกแก
ทุกคนไม่ไม่ได้กินอึ่งมาหกปีแล้ว มันยังไงไม่รู้แปลกๆแต่เราเคยกินนะแต่
มันกระดูกยังกรอบแล้วอ่ะ เปื่อยแดงก็จะ
แล้วทำไมมัน
เรา
ฉีกเชิงทำไมมันยากความเหนียววะ
อ้วนมันไม่สุก ปะ
ก็ลุงก็บอกสุกแล้ว ตักเอา
มันแปลกๆยังไงไม่รู้ เคยกินแต่ว่าไม่ได้กินมาหกปีแล้วไง
ไอ้พัดเป็น พัด
แต่น้ำมันอร่อยนะลุงก็ต้มอร่อย
โป๊กใส่น้ำแข็งนะพัด
มันมันไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่
ยังไงไม่รู้อะ
อืม
ลุงมันมันไหมหนูว่ามันไม่มันเนาะ
ไม่ค่อยมัน
ฮะ
ไม่ค่อยมัน
ไม่ค่อยมัน
อืม
หนูก็ว่างั้นแหละ
มันนี่ เพราะมัน
ไม่มันเนี่ยมันไม่ใช่หมู
มันนานแล้วไงมัน มันจะหมดฤดูมันแล้ว
อะไรนานวะ
ขังไว้นาน
โหแต่ คนเขากินอร่อยอ่ะเขากินทั้งตัวเลยเนาะลุง
แต่เนื้ออร่อยอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูตัวมัน หน้าเหมือนเธอเลยเว้ย <laughs> ทำไงอ่ะ อุ้ยข้างในทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นยางเหมือนไม่สุกเลยอ่ะ อุ้ย
แหะ
อืม
ไอ้พัดไปถึงไหนเนาะ
แต่น้ำใช้ได้เลยอร่อยมาก น้ำมันอะ แต่ตัวมันยังไงไม่รู้ ลุงมันต้องไปไต่สดๆเดี๋ยวก็มาต้มเนาะลุงเนาะหนูว่ามันจังสิแซ่บไหม พี่แป๊ะให้หัว
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ไหนของแม่อะตังพอเหรอลูก ไปกินไปไปนั่งตรงนู้นกับยายตูนก่อนไป มันร้อนไหม
ตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะเธอ ตัวเล็กอยู่ เออแต่ไข่ตรงนั้นสุก
ไม้ข้างบนบ้างที่เอาตรงที่ใส่นั่นน่ะที่ฟังข้างบนน่ะขอบขอบข้างทางซ้ายด้วย ที่ ไม้นั่นไม้กระดาษนั่นตรงมา
อืมไข่มันอยู่
ไข่
คนมีไข่ด้วย ดูดิ ตัวนี้สุก ไข่สุกอยู่ อืม อร่อยจัง อร่อยอยู่นะ
มันต้มไม่ค่อยเปื่อย
อือฮึอือฮึไข่มันทุกคน
ของฉันเด่น
อันนี้แมงละ <laughs> แมงยังก่อน
สองร้อย เบา
ทุกคน งั้นป้าก็จะทำนี้
ๆแมงดา น้ำพริกแมงดา
แมงลา มีทุกอย่างเลยจ้าอยู่นี่ <laughs> น้ำมันได้อยู่เท สโตมันบ่ได้
มันต้มไม่ค่อยเปื่อย
มันบ่สุกเนาะพี่นี่เบิ่งแหน่ ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปเยี่ยพี่แจไปกูแต่ที่จาเกิด
ได้อยู่
ตัวละยี่สิบบาท
นี่เหรอ โหโคตรแพงเลยอะ
แพง
ไม่ได้เอามาจากบ้าน
ซื้อจากบ้านเนี่ยเขาสั่งแล้วเขาก็เอามาขายให้เรา
โอ้ทุกคนตัวละยี่สิบบาท
ทำไมอ่ะ
ห้าตัวก็หนึ่งร้อยบาท
ว่าเล่นเป็น
ว่าหัวเล่นไม่เป็น
ทำไมถึงว่าบัวเล่นไม่เป็น
เฮ้ย
เนี่ยสองร้อย
รู้รู้ได้ไง
ที่นี่จะทำอะไรตำ
พริก
รู้ได้ไงครับ มึงจะใส่ให้เสร็จเลยเหรอ
นี่ก็เดินไม่หยุดเลยนะ
มึงจะใส่ให้เสร็จเลยเหรอ
ขามันขามัน
เออกินอยู่นั่นน่ะไปห้องแล้ว
มันหมดแล้ว น้ำมันอร่อยอยู่ ซื้อที่ตลาดดาวนะทุกคน ตลาดดาวบางบอน น้ำมันอร่อยอยู่ ไปก่อนนะคะทุกคนร้อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย